ช่วงนี้มาติดตามการแถลงข่าวของโฆษกกรุงเทพมหานครนะครับหลังการประชุมศูนย์สบคกับคุณสุธิดาปล้องพุษามีรายงานเข้ามาครับ
ค่ะคุณพิมพ์ณภัทรคะกทมได้ประกาศสั่งปิด ห้า สถานที่เพิ่มเติมค่ะทั้งสนามแข่งขันสนามเด็กเล่นสถานที่ที่มีการแสดงมหรสพพิพิธภัณฑ์และห้องสมุดโดยมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครเปิดเผยภายหลังการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เรื่องการออกคำสั่งเพื่อให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของการประกาศพรกฉุกเฉินและคณะกรรมการโรคติดต่อประจำกทมที่อนุโลมบางสถานที่และปิดบางสถานที่เพิ่มเติมค่ะโดยกรุงเทพมหานครประกาศปิด ห้า สถานที่เพิ่มเติมนะคะได้แก่สนามแข่งขันสนามเด็กเล่นสถานที่ที่มีการแสดงมหรสพการละเล่นสาธารณะอย่างลานแสดงดนตรีรวมถึงพิพิธภัณฑ์และห้องสมุดค่ะนอกจากนี้นะคะยังขยายความในคำสั่งปิดสถานที่เพิ่มเติมได้แก่สั่งให้ปิดห้องประชุมหรือสถานที่จัดเลี้ยงต่างๆทั้งในและนอกโรงแรมร้านสนุกเกอร์คลินิกเวชกรรมที่มีสถานเสริมความงามอยู่ในนั้นรวมทั้งสถานที่รับเลี้ยงเด็กของรัฐและเอกชนไม่รวมโรงพยาบาลซึ่งการปิดสถานที่ทั้งหมดจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปยกเว้นสถานที่รับเลี้ยงเด็กที่จะเริ่มมีผลในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปค่ะโดยขยายระยะเวลาจากคำสั่งจากเดิมนะคะที่มีผลถึง สิบสอง เมษายนแต่ขยายเป็นให้มีผลไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนเพื่อให้สอดคล้องกับในประกาศพรกฉุกเฉินค่ะขณะเดียวกันนะคะกทมยังอนุโลมพื้นที่ที่ให้เปิดได้เพิ่มเติมนะคะก็คือพื้นที่ที่จัดให้รับประทานอาหารของโรงพยาบาลอนุญาตให้นั่งรับประทานได้ภายใต้มาตรการ Social Distancing และอนุโลมให้ในตลาดนัดสามารถขายดอกไม้ได้รวมถึงพื้นที่หน่วยงานของรัฐและวิสาและรัฐวิสาหกิจในห้างสรรพสินค้าอย่างไปรษณีย์และสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็อนุโลมให้เปิดได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับการเดินทางข้ามจังหวัดนะคะเบื้องต้นในกทมมี สิบ ด่านที่ตั้งในพื้นที่กทมโดยมีจุดประสงค์คัดกรองผู้ป่วยเก็บข้อมูลการเดินทางและลดปริมาณรถที่จะเข้าออกกทมซึ่งเบื้องต้นยังไม่มีการห้ามหรือจำกัดปริมาณรถที่จะเข้าออกแต่อย่างใด ค่ะคุณพิมณภัทรคะสำหรับการประชุม